ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะผู้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกแล้วค่ะทุกคน และวันนี้นะคะผู้ก็จะพาทุกคนบินไปเที่ยวที่ฮอกไกโดญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ปีที่แล้วนะคะ ผู้พาทุกคนไปเล่นสโนว์บอร์ดกันที่นิเซโกะนะคะ แล้วก็พอกลับมาปุ๊บก็เกิดติดใจนะคะ พอกลับมาแล้วก็แบบโอ้โห กดส่องหาตั๋วทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จองแบบข้ามปีกันเลยนะคะ แล้วก็ ปลายปีมกราสุดท้ายก็ได้ตั๋วของการบินไทยค่ะทุกคน เพราะว่าเขตจากคราวที่แล้วเอเชียนะคะ ซื้อตอนช่วงปีใหม่นะคะ ได้ราคา สามหมื่นแปดพัน นะคะ แล้วก็รอบนี้ก็คือกดได้ของการบินไทยในราคา สามหมื่น มีทอนค่ะทุกคนก็คือประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กลางๆค่ะ เก้าพันห้าร้อย นี่แหละค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินการบินไทยกันดีกว่านะคะ Let's go คุณนายแม่โบกมือหน่อยค่ะ คุณนายแม่ เตรียมไปหนาวไหมคะรอบนี้ ฮะ เตรียมหนาวไหม แม่ไม่เคยไปอยู่ที่หนาวๆนะคะ เดี๋ยวคราวนี้ก็จะพาแม่นะคะพาแม่ไปหนาวสถานที่ฮอกไกโดนะคะ Let's go bye bye Sorry แล้วก็ช่วงที่ผู้มาเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงปีใหม่ค่ะทุกคน ซึ่งปกติอะเคาน์เตอร์ส่วนใหญ่อะจะเปิดก่อนบินประมาณสามชั่วโมงเนาะ แต่ว่าวันนี้เปิดก่อนบินสี่ชั่วโมงค่ะ และโชคดีผู้มาจากต่างจังหวัดเนาะ แล้วก็บินมาถึงที่ดอนเมืองเร็วมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป ที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ นี่นะคะ ของเราวันนี้นะคะ การบินไทย เคาน์เตอร์ D Dog ค่ะทุกคนนู่น let's go คือเมื่อกี้ถามน้องนะคะ น้องเขาก็บอกว่าเช็คอินกับตู้ได้ แต่แล้วก็บอกว่าคุณนายแม่นะคะ อยากเช็คอินกับคนค่ะทุกคนปะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปเช็คอินกับคนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็คือถ้ามาตรงเคาน์เตอร์ D เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นแบบ self check in ค่ะทุกคนสำหรับอย่างแม่ผู้เนี่ยเนาะเขาแบบอยากเช็คอินกับทางเคาน์เตอร์ค่ะ เขาก็บอกว่าต้องไปที่เคาน์เตอร์ H กับ J ค่ะ แล้วในช่วงปีใหม่ก็คือหกโมงเย็นก็เปิดให้เช็คอินแล้วค่ะทุกคนนี่บรรยากาศเดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะ นี่ช้างเอ้ยยักษ์จ้า ประจำสุวรรณภูมินะคะ ก็นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือทำการเช็คอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ้าหน้าที่บริการเร็วมากเลยค่ะไม่นาน แล้วก็พอเช็คอินนะคะ ก็บอกเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ด้วยนะคะ ว่าขอทำการ biometric ด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่าการที่เราทำ biometric อะค่ะตอนเช็คอินผ่านด่านต่างๆเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยตรงหน้าหน้าหน้ายักษ์เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะบันไดเนี้ยที่เราจะต้องต่อขึ้นไปเนาะปกติจะต้องใช้ boarding pass สแกนตรงประตูทางเข้า แต่ถ้าเรานะคะทุกคนทำการ biometric นะคะ โดยใช้หน้าเรายืนยันตอนที่เราเช็คอินนะคะทุกคนเราสามารถเข้าช่องที่มีสแกนหน้าได้เลยค่ะ มันก็จะประหยัดเวลานะคะ ทุกคนไปกันเถอะค่ะ let's go ไป นี่นะคะ ว้าว นี่นะคะ ถ้าเข้าช่องปกติใช้ boarding pass ตรงนี้ แต่ถ้าเรามีหน้าสแกนนี่นะคะ เข้าตรงช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เดินมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ให้ยืนตรงเท้า แล้วก็โชว์ หน้าเราผ่านจ้าทุกคน ไปเถอะจ้า เร็วมากเลยจ้าทำ biometric ตอนเช็คอินค่ะทุกคน Let's go ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ผ่านตมมาแล้วนะคะ แล้วก็ตมที่เนี้ยตอนนี้ก็คือมีตู้สแกนหน้านะคะ กับตมที่เป็นคนค่ะ ผู้กับแม่ก็เลือกที่จะสแกนหน้ากับคนนะคะ เอ้ยผ่านตมกับคนค่ะ เพราะว่าจะได้ตาประทับตาออกที่เมืองไทยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าพอดีเมื่อกี้เจอหัวหน้าเขาก็ให้ความรู้นะคะ เขาก็บอกบอกว่าเออในกรณีถ้าสมมุติว่าตู้เครื่องสแกนอ่ะมันเสียหายอย่างเงี้ย แล้วตอนขาเข้าอ่ะ ระบบมันเช็คไม่ได้เนาะอันนี้ก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเดินทางอะค่ะ เราไป boarding pass น้อยๆของเรานะคะ ให้เราเก็บไว้ก่อนจนเราจะถึงเมืองไทยนะคะ ทุกคน อีกเกร็ดความรู้หนึ่งค่ะทุกคน let's go sorry thank you เย่ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วนะคะแอบพอมาปุ๊บก็คือถ้าใครนั่งชั้นหนึ่งหรือ business class ก็จะไปทางนี้นะคะ ส่วนเราชั้นประหยัดค่ะทุกคน Economy class ก็มาอุโมงค์นี้นะจ๊ะแอบวันนี้เรานั่งโซนสองนะคะ แล้วก็ขึ้นคนแรกเลยค่ะ แล้วก็ของเนี่ยค่ะการบินไทยนะคะ ทุกคนก็มาขึ้นที่อันนี้ด้วยนะคะ มาขึ้นที่ที่ gate Z อาคารผู้โดยสาร Z วันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวผู้จะแปะลิงก์เข้าไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยนึกชื่อไม่ออกนะคะ ใครอยากดูคลิปละเอียดไปดูตรงนั้นได้เลยค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปด้านในเลยค่ะ
แอร์แอร์น่ารักมากเลยขึ้นคนแรกเนาะก็นี่นะคะ ทุกคนที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะสามสามสามค่ะ ส่วนของเรา อันนี้สามสิบหกนะคะ ของเราห้าสิบสี่สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขึ้นมาปุ๊บแอร์ก็น่ารักมากเลยค่ะทุกคนของเราห้าสิบสี่นะคะ แต่ว่าคราวนี้เราไม่จองที่นั่งตรงริมเลยนะคะ รอบนี้เราจองตรงกลาง เพราะว่าคราวที่แล้วมีประสบการณ์จากการที่เราปวดห้องน้ำและถ้านั่งริมหน้าต่างนะคะ ขอโทษนะคะ excuse me ถ้าเรานั่งริมหน้าต่างเราจะลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ ใกล้แล้วจ้ะห้าสิบสองแล้วนะจ๊ะห้าสิบสี่นี่จ้าห้าสิบสี่ของเรานะจ๊ะรอบนี้ เอฟ อี จ้าของคุณแม่ แม่นั่งกลาง ส่วนของผู้นะคะ นั่งริมค่ะ ริมทางเดินค่ะ ลุกนั่งเข้าห้องน้ำสะดวกค่ะทุกคน นี่ขึ้นแรกๆมันก็ดีเหมือนกันนะคะทุกคน มีนี่นะคะ เดี๋ยวของเสียบก่อน นี่มีหูฟังให้ด้วย มีหูฟังนะจ๊ะเฮ้ยตอนนี้บนเครื่องยังไม่มีใครนะคะ ที่นั่ง สาม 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 นี่ให้ดูบรรยากาศข้างหลัง อ่า นี่นะคะ อ่า มารีวิว มีหูฟังให้ด้วยจ้า หูฟังเสร็จนี่นะคะ ชุดผ้าห่มค่ะแหมคราวที่แล้วนั่งแอร์เอเชียก็ไม่คิดว่าแอร์จะหนาวขนาดนั้นโชคดีนะคะว่าได้ผ้าห่ม ผ้าคลุมของลี่กับอ้อมค่ะเลยอุ่น นี่แล้วก็มีหมอนให้ด้วยนะจ๊ะ โอเค
อ้าวมีเหรอ
ใช่เขามีหมอนให้ค่ะ เพราะเรานั่ง full service แม่ถามว่า มีเหรอเพราะแม่เตรียมอะไรมา แม่บอกแม่เตรียมนี้มา อะไรนะ ดู นี่นี่ดูแม่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่แม่เตรียมอันนี้ เตรียมอันนี้มา
อุตส่าห์หอบมา
ไม่เป็นไร ห่อมาค่ะกลัวแบบนอนหลับไม่สบายเพราะคราวที่แล้ว นั่งมานั่งแอร์เอเชียนะคะแอร์เอเชียไปที่ซิดนีย์นั่งยาวประมาณเกือบสิบชั่วโมงแม่ก็เลยต้องเตรียมไปแต่รอบเนี้ยมีทุกอย่างให้พร้อมเนาะก็คือมีหูฟัง มีผ้าห่มแล้วก็มีหมอนค่ะแม่ดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับที่วางขานะคะสำหรับผู้ก็สูงร้อยหกสิบนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเหลือประมาณฝ่ามือนึงนะคะ โอ้เหลือเฟือมากเลยค่ะทุกคนนี่แล้วก็กระเป๋าเนี่ยนะคะ กระเป๋านี่ก็วางข้างล่างได้สบายเลยค่ะ ถ้าไม่อยากเอาวางข้างบนอย่างนั้นนะคะ นี่แล้วก็มีทีวีให้ดูเนาะมีหูฟังให้ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะเราก็นี่นะคะ อ่าอันนี้ก็ไว้ทานข้าว ส่วนคนนี้ตอนนี้พร้อมนอนละ <laughs> สรุปเอามาก็ยังได้ใช้นะจ๊ะ แล้วก็หมอนที่เขาเอาให้ก็เอาไว้นอนหนุนหลังนั่งหลังผ้าห่มพร้อมนอน ก็เดี๋ยวราตรีสวัสดิ์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอาหารดูว่าเขาจะเสิร์ฟตอนไหนคะทุกคนอ่าพามารีวิวห้องน้ำของการบินไทยนะคะ ทุกคนงง เข้ามาสักพักแล้วไฟไม่ติดสักทีเนาะพอเราต้องกดล็อกประตูก่อนนะคะ ไฟก็จะเป็นสีนี้นี่นี่ประมาณนี้ นี่นะคะ ก็จะมีน้ำร้อนน้ำอุ่นให้ล้างมือ แล้วก็จะมีโฟมนะจ๊ะอ่าที่ทิ้งขยะ มีน้ำหอมให้ด้วยนะจ๊ะ เข้ามาก็มีกระจกเนาะอ่าประมาณนี้ ไฟก็จะกว้างกว่าแอร์เอเชียนิดนึงนะคะนี่ค่ะ พอตื่นเช้ามานะคะ ก่อนถึงประมาณ สอง ชั่วโมงเขาก็แจกอาหารค่ะ ขออภัยในความมืดนะคะ อันนี้ก็พูดว่าเป็นออมเล็ตไส้กรอกนะคะ ก็จะมีครัวซองให้ชิ้นหนึ่ง มีเนยทา มีโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกผักให้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปทานอาหารเช้าก่อนดีกว่านะคะ ให้ดูมืดมากเลย <laughs> เย้ และแล้วก็ผ่านตมที่ New Chitose Airport เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ถึงแม้ว่านะคะ เครื่องจะขึ้นจากที่เมืองไทย delay ไปประมาณเกือบชั่วโมงนะคะ แต่ว่ากัปตันทำเวลาดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็มาถึงที่สนามบิน New Chitose Sapporo เนี่ยนะคะ ช้าไป ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้ค่ะ แต่ว่าขั้นตอนการ ผ่านที่ตมก็ถือว่าบริหารจัดการเร็วมากเลยนะคะ ไม่ได้ช้าค่ะ แล้วก็นะคะอ่าเดี๋ยวสำหรับเครื่องบินการบินไทยนะคะ ทุกคนก็เป็นที่นั่งแบบ สามสามสาม นะคะค่ะ ก็นั่งสะดวกสบายค่ะ แล้วก็มีทีวีมี entertain ให้ดูเนาะเมื่อคืนก็ดูดึกจนแบบ <laughs> ไม่ได้นอนเลยรู้สึกว่านอนไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะก็ อาหารเช้าก็คือจะเสิร์ฟ สอง ชั่วโมงก่อนถึงที่นี่นะคะ ส่วนที่นั่งก็สุขสบายห้องน้ำก็คือเอี่ยมค่ะ เอี่ยมตั้งแต่แบบ ตอนก่อนขึ้นแล้วก็ ก่อนขึ้นแล้วก็หลังคือเอี่ยมตลอดเลยอะค่ะ ใช่ แล้วก็ แต่ว่า แสงไฟอะค่ะ มันจะมืดน้อยหน่อยตอนถ่ายคลิปก็จะมัวจะมัวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นบินตรงนะคะ ที่นั่งสะดวกสบาย อ่าแล้วก็นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้กรอก Visit Japan ออนไลน์มาแบบผู้นะคะ ก็คือเครื่องการบินไทยเนี่ยค่ะ เราสามารถขอใบตมจากแอร์ได้เลยค่ะเอาพูดง่ายๆก็คือหลังจากที่เสิร์ฟอาหารเช้าเสร็จนะคะ ก่อนที่จะบินลง ที่ New Chitose Airport นะคะ ก็คือพอจะแอร์เขาเคลียร์อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะเดินถามว่ามีใครเอาใบตมไหมคะ แล้วก็ของที่นี่ก็คือจะได้ใบตมหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ใบ custom ผ่านศุลกากรอีกหนึ่งใบค่ะ ก็คือกรอกให้เสร็จบนเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะคะ แต่ไฟมันจะน้อยหน่อยตอนกรอกก็อาจจะใช้ไฟมือถือส่องค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพอลงจากเครื่องปุ๊บจะได้ไม่ต้องกรอกใบตมข้างล่างนะคะ ก็คือสะดวกและเร็วมากเลยอย่างปีที่แล้วเนาะผู้บินแอร์เอเชียนะคะ ก็ แอร์เอเชียเขาไม่มีใบตมแจกให้ก็คือพอลงเครื่องมาปุ๊บต้องยืนกรอกก่อนกรอกเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ผ่านตมพอผ่านตมเสร็จกระเป๋า แล้วก็พอผ่านตมเสร็จมารับกระเป๋า แล้วก็มากรอกอีกทีที่ตรง จะออกผ่านด่านศุลกากรก็คือต้องกรอกสองรอบแต่คือของการบินไทยก็คือกรอกเสร็จบนเครื่องเรียบร้อยเลยค่ะ สะดวกสบายสุดๆนะคะ ก็คือ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือถึงแม้ว่าจะ delay ไปหนึ่งชั่วโมงแต่กัปตันคือเขาแจ้งตอนก่อนขึ้นแล้ว เพราะว่าผู้บินก่อนช่วงปีใหม่เนาะแล้วคนเดินทางเยอะ เขาบอกว่าเนื่องจากสายการการมีเครื่องบินขึ้นเยอะ การจราจรติดขัด เพราะฉะนั้นก็คือเขาแจ้งแล้วว่าจะถึง New Chitose delay แต่ก็คือ ออกช้าไปชั่วโมงนึงนะคะ แต่ delay ไปแค่ ยี่สิบ นาทีค่ะทุกคนแล้วขั้นตอนการผ่านตมที่ญี่ปุ่นก็ รวดเร็วมากค่ะ ก็คือเป็นอันประทับใจก็เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะ กำลังจะมาเที่ยวที่ New Chitose นะคะ หรือ Sapporo นะคะ ก็ลองดูนะคะ สายการบินไทยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ทุกคนก็คือเป็นสายการบินแบบ full service นะคะ ก็คือ มี ทีวีให้ดู entertain เนาะ แล้วก็มีหูฟัง มีผ้าห่ม มีหมอนให้พร้อมค่ะทุกคนก็โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวฝากชมการท่องเที่ยวที่ นิเซโกะกับซัปโปโรต่อด้วยค่ะ เพราะว่าคราวนี้ผู้ติดใจการเล่นสโนว์บอร์ดที่นิเซโกะเลยกลับมาเล่นอีกรอบค่ะทุกคน ยังไงก็มีอะไรสงสัยก็สอบถามข้างล่างได้เลยนะคะ ไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการรับกระเป๋าค่ะ baggage claim เนาะ ก็คือตอนปีที่แล้วเนาะผู้อะเข้าห้องน้ำก่อนที่จะผ่านตมแล้วก็เขียน ใบตมข้างล่างนะคะ แต่พอมาถึงที่ ลานรับกระเป๋าค่ะ กระเป๋ามาถึงแล้ว แต่รอบนี้ของการบินไทยนะคะ ต้องมายืนรอสักพักใหญ่ๆค่ะ คือคนก็ยืนรอกันเต็มเลยค่ะ ทุกคนก็รอช้ากว่าแอร์เอเชียนิดนึงนะคะ แต่รอบนี้หนาวกว่ารอบที่แล้วค่ะทุกคน แล้วก็หิมะลง ยังสวยเลย ว้าว มาแล้วหิมะแรกของยายปู ตื่นเต้นไหมจ๊ะ อ้าวขึ้นรถข้างหน้ากัน
คันไหน
คันนี้คันนี้